เขาตั้งท่าจะถอดเราจากเจ้าภาพ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม แต่คุณชัยภักดิ์ก็ขอไว้ว่าเฮ้ย ขออีกสัก 1-2 สัปดาห์ เดี๋ยวจะมาให้คำยืนยันว่าจะเอายังไง จะเดินหน้าได้แน่ๆ จะขอเลื่อนอีกรอบ หรือจะถอดใจไม่จัด 4 ปีที่แล้วที่เราไม่พร้อมจัด เราแจ้งกับ OCA ก็คือสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียขอเลื่อน เขาก็ให้เลื่อน ทีนี้ 4 ปี เลื่อนมาแล้ว 4 รอบ ตึ้ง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 ครั้งเนี้ย deadline มันคือต้อง เปิดการแข่งขันแล้ว 21 พฤศจิกาต้องเปิดการแข่งขัน ซึ่งมันอีก 3 เดือนเศษ แต่มันไม่พร้อมอะไรเลย อันเนื่องมาจากว่า เงินก้อนสุดท้ายที่รัฐบาล ต้องส่งให้กับ การกีฬาแห่งประเทศไทย 1,300 ล้านเพื่อมาบริหารจัดการ ยังไม่ส่งลงมา คนที่ต้องเป็นคนเคาะคือ คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ต้องเป็นคนเคาะตึงมากแล้วอ่ะอีก 3 เดือนครึ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว ต่อให้พรุ่งนี้คุณเสกเงิน เขาเคาะลงมาให้คุณได้ 1,300 ล้านอ่ะ แต่คุณยังไม่ได้ทำสัญญาเรื่องสนามแข่งเรื่องที่พัก หลักๆยังไม่ได้ทำเลย